สวัสดีครับผมคิวเท่นี่ ไม่ใช่ช่องหลักของผมเลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับธุรกิจของผม ซึ่งผมคิดว่าอาจจะต่อยอดไปในอนาคตของผมเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ทำอะไรเนี่ย มันก็ดูดีไปหมดเลยนะครับ <laughs> เอาเป็นว่าเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ธุรกิจที่ผมจะมานำเสนอวันนี้ก็คือธุรกิจคาเฟ่แมว เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับ ก่อนอื่นผมก็ขอบอกเลยว่า ภายในระยะเวลาคลิปนี้อาจจะถึง ผมจะเอามาสรุปสั้นๆเป็นภายใน สี่ถึงห้า นาทีได้นะครับ เพื่อไม่ให้การทุกคนเบื่อมากจนเกินไป นะครับ การทำธุรกิจคาเฟ่แมวของผมเนี่ย อาจจะเกิดจากความชอบ ความชอบผมชอบแมวชอบอะไรนี้ อยากจะต่อยอดธุรกิจเพื่อให้ทุกคนเนี่ย ได้ชอบเหมือนผม ผมจะเปิดบริการเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาใช้บริการ นั่งทำงาน นั่งพูดคุย แล้วก็ อาจจะมีประชุมอะไรบ้างก็ได้นะครับ และในเวลาที่คนกำลังทำงานเนี่ย พูดคุยกันเนี่ย ก็อาจจะมีไอ้เต้า ไอ้เต้าเหมียวครับ มา เดินเดินเดิน มาแว่ๆหวานๆขาคุณก็ได้นะครับ ก็คือคุณก็ให้ความรู้สึกแบบว่า โอ้ย ไอ้เต้า ไอ้เต้าเหมียว ตลาดตลาด มันน่ารักจริงๆเลยนะคะ ก็คือ คุณก็ให้ความรู้สึกแบบนี้ครับ ก็คือ มีอะไร ให้ผ่อนคลายที่คนทำงานหนักจนเกินไป ใช่ และในบริการในร้านนี้ก็จะมีบริการเครื่องดื่มหรือขนม คุณก็สามารถซื้อมา รับประทาน นั่งเล่น นั่งพูดคุยกัน แล้วก็มีบริการอาหารแมวด้วยนะครับ ให้ไอ้เต้า ให้ไอ้เต้าได้กินกัน นะคะ และสิ่งที่ผมจะมานำเสนออีกหนึ่งอย่างก็คือแผนผังตัวนี้ก็คือ Business Model Canvas ครับ ช่องแรกเนี่ยก็คือ Key Partner ก็คือ Partner หลักในธุรกิจ คืออาจจะเป็นครอบครัวหรือเพื่อนๆ ที่ร่วมลงทุนกับเรา ช่องสองนี้ก็คือ Key Activity ก็คืออาจจะถ่ายรูปกับน้องแมว น้องเต้า ไอ้เต้า ไอ้เต้าน่ารัก อาจจะทำงานนั่งคุย ใช่ครับ ก็อาจจะเล่นกับน้องแมวด้วยก็ได้เลยนะครับ หรือจะเป็นช่องที่สามก็คือ Key Resource โอ้ย นี่ออกไปทางสะพานเว้ย สำเนียงเหนือนะเนี่ย ออกไปทางสุพรรณเลยเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็คือเงินทุน แมว แล้วก็หาแมว Key Resource เนี่ยก็อาจจะเป็นทรัพยาคือหมายถึงทรัพยากรหลักในธุรกิจครับ ช่องที่สี่ก็คือ cost structure ก็หมายถึงโครงสร้างต้นทุนมาจากอะไร นี่ครับ อาจจะมาจากเงินเก็บเงินออมที่สะสมมา หรือจะเป็นเงินที่ร่วมลงทุนกับครอบครัวหรือเพื่อนๆ ช่องที่ห้าก็คือ value proposition สำเนียงอังกฤษก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย ต่อครับ ก็คือบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สะอาด มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่มากมาย มีแมวที่น่ารักไอ้เต้าน่ารัก น่ารัก น่ารัก แล้วก็มีบริการที่สุดความสามารถ มันดีจริงๆครับทุกคน เอาเอาเอาช่องนี้ก่อนเลยครับ ช่องต่อไปนะครับ คือ customer relationship นี่ ก็คืออาจจะเป็นการสร้างความสัมพันธ์แก่ลูกค้าก็คือ เราจะมีบริการบัตรสมาชิกให้ลูกค้า แล้วก็ยิ้มเสมอเมื่อบริการลูกค้า แล้วก็จะบริการลูกค้าอย่างเต็มที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั้นเลยนะครับ ต้องเชื่อนะ แล้วก็ช่องนี้ก็คือ Channel หมายถึงช่องทางในการขายสินค้า อาจจะเป็นบริการผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ โบรชัวร์หรือโฆษณาเคลื่อนที่นะครับ ช่องนี้ก็คือ Revenue Stream ก็หมายถึงรายกระแสรายได้หลัก ก็อาจจะมาถึงรายได้จากการที่ลูกค้าเนี่ยเข้ามาใช้บริการในร้าน แล้วก็อาจจะมีบุคคลลูกค้าสนใจซื้อไอ้เต้าของเรา ไอ้เต้าของเราก็จะน่ารักน่ารักหน่อย ก็สามารถสื่อกันได้นะครับ ช่องสุดท้ายเลยครับก็คือ customer segment หรือก็คือแบบกลุ่มที่เราต้องเจาะจง ก็คือนักเรียนนักศึกษาคนวัยทำงาน แล้วก็คือกลุ่มคนรักไอ้เต้าเหมียวนั่นเองครับทุกคน นี่เลยครับคือ business model canvas ของผม ผมเชื่อเลยว่าถ้าทุกคนอยากได้รายละเอียดมากกว่านี้ ผมสามารถอธิบายในวันที่นำเสนองานจริงเลยก็ได้นะครับ แต่วันนี้มาที่ว่าเร็วยังแพ้ลาเลยครับ เพราะว่าลาเนี่ยมันขึ้นขนมปังแล้ว มันจะให้ความรู้สึกว่าเฮ้ยไม่น่ากิน ไม่มีใครห้ามกูเลยเหรอ <laughs> เอาใหม่ครับ ม้าที่ว่าเร็วยังแพ้ลาครับพ่อลาไปก่อน สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับฟังจนจบครับ Very good มุกเก่าแต่ก็เด็ดเหมือนกันนะเนี่ย หมายถึงผมนี่แหละครับ ดูดีมากๆเลยครับท่านผู้ชม